มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า สวัสดี วันแม่นะจ๊ะ คนไหนที่มี ลูกก็ สวัสดีวันแม่จ้า สุขสันต์วันแม่นะจ๊ะ ที่นี่เวลาไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ก็ไม่เป็นไร สวัสดีวันแม่ สุขสันต์วันแม่ของเมืองไทยจ้า พี่ตู่ไม่ได้ทำกับข้าวแบบ เต็มที่หรอกวันนี้ มันมาร้อนร้อน อาหาร หกโมง หกโมงเย็นเนี่ย ทานง่ายๆเลย ทานของเก่าด้วย มา นี่ น้ำพริกจ้ะ แจ่วบองปลาร้าอร่อยอร่อยนี่ ทานกับ ผักกาด เขาเรียกไอ้ผักกาดอะไรเพื่อนๆเนี่ย ผักกาดขาวเนาะ นี่ น้ำพริก ปลาร้าแบบ โอ้โหปลาร้า สุดยอดเลยของความอร่อยอ่ะเนี่ย เนี่ยทานกับผักดิบๆกะหล่ำ อ่อนๆน่าทานไหม เนี่ยอาหารแบบนี้แหละวันนี้ มันร้อนมันมันเข้าครัว ไม่ไหวขนาดนี้แล้วก็มี เครื่องในไก่ หมักกา ซอสบาร์บีคิว จะทำบ่อยอร่อยอร่อยแล้วเราก็ทานกับเนี่ย พริก ผัก แล้วก็มีของเก่าอยู่ก็ตุ๋น นี่เหลือไข่ใบนะเอาใส่ตู้แข็งไว้แล้วก็เอาออกมาให้มันน้ำลายน้ำลายให้มันละลายเห็นไหม หนังหมู สุดท้ายเนี่ย พอพี่ตู่ทานไม่หมดหรอกส่วนมากก็พี่ตู่จะเอาเข้า เข้า ตู้แข็งเลยจ้ะ ทำอย่างนี้แหละเพราะเราอยู่ หาทานยากนานๆจะเจอของดีนี่ก็คือหมูตุนก็ไข่จ้ะ แล้วก็นี่ จ้ะ แค่นี้ก็น่าทานแล้วเนาะเพื่อนๆ นี่ เนี่ยสุดยอดเลย นี่น้ำพริก แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ข้าวหนึ่งจาน มานะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้า ทำคลิปสั้นๆให้ ให้เพื่อนๆดูไง ก็ยังดียังมีคลิป นี่น้ำพริกนี่ของโปรดจ้ะ โอเคนะจ๊ะ คลิปสั้นๆ วันนี้พี่ตู่ก็ทานอาหารแบบนี้แหละจ้ะ ผักไปไหน ผักมองไม่เห็น ผักน้ำพริก ในครัวก็เล็กๆเนาะ จะอยากให้มันใหญ่จัง อยู่คนเดียวเนาะ นานๆป๋ามาทีนึง อยู่คนเดียวก็แค่นี้ก็โอ้โห เก็บกวาดไม่หวัดไม่ไหวแล้ว นะจ๊ะ คลิปนี้พี่ตู่ก็ขอฝาก แซ่บๆ ปลาร้าแจ่วบองด้วยนะจ๊ะ ผักสดๆจ้ะ ข้าว คนเดียว แค่นี้ก็สำเร็จแล้วนะจ๊ะ เนี่ยอร่อยอร่อยอ่ะ ตอนเนี้ยหนังหมูเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย ทานกันน้ำพริกเนี่ย โอ้ย แซ่บแซ่บอร่อยอร่อย นี่ของโปรดพี่ตู่นะ <laughs> นี่ของโปรด ของโปรด ของโปรดจ้ะ ของโปรด ของโปรด โอเคจ้า คลิปนี้ก็สั้นๆ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ มาทานข้าวด้วยกันจ้า จัดเองวันนี้วันแม่ วันแม่เมืองไทยเลยก็มาจัดเองจ้ะ บายบาย นอนหลับฝันดีกันนะจ๊ะ